นะ
อิ่ม
ถ้า
ถ้าอิ่มจะหนักๆจะจมไหม
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเดี๋ยวอธิบายอ่ะเหมือนที่เราบอกเนี่ยละเอียดกับหยาบต่างกันยังไง เรามองถ้าเรามองเข้าไปในเนี้ยมองด้วยตาเปล่าเราจะไม่เห็นเลยว่ามีมีเป็นร่องๆของอากาศแต่ถ้าแบบหยาบเราพอเรามองเข้าไปเราจะเห็นอากาศขาวๆอยู่ในแผ่นฟองน้ำเรา วันนี้เราใช้น้ำประปาก่อนนะเดี๋ยวเราจะตอนบ่ายเราลงแปลงเราจะคุยกันเรื่องค่าน้ำค่าค่า อี ซี นะอ่ะทุกคนเอาสองฝ่ามือขึ้นมาค่ะ สลับกันทำ ทำอย่างแรก กดสองฝ่ามือบนหน้าฟองน้ำลงไปค่ะนั่งไม่ถนัดยืนได้ ยืนทำไงอ่ะเลยค่ะผลัดกันทำคนละ step กดลงไปค่ะสองมือกดลงไปพร้อมๆกัน ทุกคนต้องค่อยๆกด แล้วถามว่า
เนี่ยอิ่มแล้วล่ะของเราอ่ะ
กดแล้วให้มันนิ่มที่สุดคือน้ำมันต้องหายเข้าไปในฟองน้ำให้หมดนะคะมาดูใกล้ๆก็ได้ค่ะกดลงไปค่ะเดี๋ยวดมตัวจะเดินไปดูกดใช้น้ำหนักกางกางนิ้วออกอ่ากดลงไปเลยค่ะ
นี่ไงเห็นไหมดูดหมดแล้วเนี่ย
กดลงไป นะคะกดลงไปนะคะกดลงไป
นี่ นี่เขาใช้เขาใช้แบกันเราใช้กำปั้นกันนี้
อ่า กดอ่ะกดลงไปสักสิบที อ่าน้ำหายไปยังน้ำเริ่มหายจากข้างๆไปยัง
หายแล้วเข้าไปอยู่ในนี้หมดแล้ว
น้ำเริ่มหายไปยังคะ
หายแล้วค่ะ
อ่าทีนี้จับยกขึ้นมาค่ะทางนี้จับยกขึ้นมาสลับฝั่งอ่า
อ่าหนูยก
สลับฝั่งใครมีน้ำอยู่ในถาดเยอะกดอีกกดอีกฝั่งนึงให้น้ำหายเข้าไปในฟองน้ำให้หมด กดอีกค่ะกดอ่ากดอีก น้ำหมดหรือยัง อ่ากดให้หมดทีนี้ถามว่าทำไงต่อไป ตักไปเติมอีกรอบนึงอ่าเดี๋ยวพี่หลง อ่า ขออาสาสมัครก็ได้ค่ะ ยกไปให้เพื่อนตักตักไปอีกกระบวยหนึ่งค่ะใส่ไปอีกกระบวยแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยกไป อาสาสมัครแล้วอ่าตักใส่อีกคนละหนึ่งบีกเกอร์ค่ะ
ตักอีกหนึ่งกระบวยค่ะ
อ่าสลับฝั่งถ้าใครที่ใส่แล้วรอบแรกเยอะ
ค่อยๆใส่ครับผมครับ
สลับฝั่งค่ะกลับข้างเนี่ยค่ะลูกกลับข้างขยำอ่าน้ำน้ำแห้งลงไปอีกยัง อ่า
เล่นกับน้ำเดี๋ยวโทรศัพท์เปียก
อ่ากดแรงๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวเจ็บกดเขาแรงๆเลยค่ะ
เก็บก่อน
เขาไม่เจ็บเขาไม่ยุบค่ะไม่ร้องร้องไหม อ่าไม่ร้องนะไม่ร้องไหมกดแรงๆเลยอุ้ยเบาอยู่นะ ร้องยัง ร้องยัง นี่อันนี้คือยังไม่ยังไม่ร้อยอ่ายังไม่ร้อยนะ อ่าเดี๋ยวยังไม่ร้อยเดี๋ยวทำขั้นตอนต่อไปกลับสองข้าง
กลับสองข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหายเข้าไปค่ะ
กลับแล้วกลับแล้ว
อ่ะขั้นตอนต่อไปค่ะงอมือขึ้นมาข้างหน้าบีบ บีบบีบข้างๆเข้าข้างในบีบเลยค่ะขยำอ่าขยำขยำ แตกไม่เป็นไรค่ะแตกนิดหน่อยไม่เป็นไรขยำนี่ ดูดูอย่างนี้ค่ะอ่าเอามือกำเข้ามากำข้างด้านหลังก็เอาข้อมือเรากำเข้าไป อันนี้คือให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่ต้องกักวิชา อ่าแล้วก็สลับใหม่ขยำเข้าไปทำขยำให้น้ำที่มีอยู่ข้างถาดหายเข้าไปอยู่ในฟองน้ำให้หมดเดี๋ยวจะดูว่าของใครน้ำไม่หายนะ
ทำไมเราบีบแล้วมันออกมาเยอะเลย
อ่าแล้วก็กดใหม่ขยำให้แรงแรงแรงเลยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เราเติมน้ำเนี่ย
ใช่
เออเออเออ
อ่า อ่า อ่าแล้วก็กดอีกขยำแล้วก็กดอ่ากดอ่าทีนี้กดกดดูซิอ่าแบขยายออกแบกดกลายเปลี่ยนสียัง
กดอีกกดเลย
กดให้มันนิ่ม
อ่า อ่าสลับปาก
เล่นน้ำแล้วแล้วก็ปวดฉี่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
รอบนึงสลับ แสดงว่าตอนนี้ต้องเติมน้ำเข้าไปอีกรอบอ่าในการนวดต่อหนึ่งแผ่นนะคะใช้น้ำโดยประมาณจากที่บิงโกสังเกตเองนะประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรน้ำจะเต็มฟองน้ำพอดี หนึ่งจุดห้า ลิตรต้องหายเข้าไปอยู่ในฟองน้ำถ้าทุกคนทำที่บ้านก็ค่อยๆเติมทีละห้าร้อยซีซีแล้วก็นวดนวดให้มันหายอ่ะประมาณนี้มันจะหายเข้าไปอยู่ในนี้นะคะ
มือจะเปียก
เปียกเปียก
ประมาณใช้น้ำหนึ่งจุดห้าลิตรใช่ไหม
อ่า อันนี้เติมอ่านี้เติมเข้าไปอีกค่ะเติมเข้าไป
เติมน้ำ
เปียกเปียก
อีกแล้วก็กดห้าร้อยซีซีให้มันกลายเป็นสีทุกคนต้องเปลี่ยนสีฟองน้ำจากสีขาวให้มันกลายเป็นสีน้ำสีเงิน ยังไม่ได้นะอ่าใส่น้ำอีกอ่าใส่น้ำอีกห้าร้อยอันนี้
แต่ไม่ได้นี่
อ่าใส่อีกแล้วขยำอีกค่ะ
เอา
อ๋อสองคนที่ใส่น้ำมาเยอะ
ต้องเป็นสีนี้ นี่ต้องเป็นสีนี้
ของเรายังไม่เต็ม